สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่าน ขอให้วันนี้เป็นวันดีที่เต็มไปด้วยความสุขและพลังบวกนะคะ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดคำทำนายสุดพิเศษในทุกเดือน และสำหรับใครที่จิตใจงดงาม มีความเมตตา กด Super Thanks หรือกดตะกร้าร้านค้า เพื่อร่วมบุญร่วมกุศลกันได้เลยค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนปี 2568 นี้ พลังงานจากจักรวาลกำลังเรียกชาวราศีมีน ให้เปิดรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความโชคดีครั้งใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ พวกเขาอยากมอบโชคลาภอันมหาศาลให้กับผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์ ผู้ที่กดติดตามเราและเปิดใจรับพลังดีๆ จะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความสมปรารถนา โชคลาภจะไหลเข้ามาไม่หยุดยั้ง ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปจนถึงความสำเร็จใหญ่ๆ ในชีวิต คุณจะพบว่าการลงทุน ความพยายาม หรือแม้แต่ความปรารถนาเล็กๆ น้อยๆ ของคุณ จะมีผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่าที่เคยคาดคิด ขอให้คุณเริ่มต้นเดือนนี้ด้วยจิตใจสงบและความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในพลังของจักรวาล เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยนำทางให้คุณไปสู่ความสำเร็จ ความรัก ความสุข และโชคลาภจะมาหาคุณในรูปแบบที่หลากหลาย อาจเป็นเงินทองที่มาจากการงานหรือธุรกิจ อาจเป็นโอกาสที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว หรืออาจเป็นของขวัญและการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ชาวราศีมีนที่ติดตามเราตลอด จะรู้สึกได้ถึงพลังงานดีๆ ที่ค่อยๆ แผ่กระจายเข้าสู่ชีวิตของคุณ พลังเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ มีแรงบันดาลใจ และสามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญได้อย่างมั่นใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งสัญญาณให้คุณสังเกตโอกาสที่ซ่อนอยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการเงิน โอกาสในการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน หรือโอกาสที่ทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าไปอีกขั้น อย่าลืมว่าโชคลาภไม่เพียงแค่เรื่องเงินทองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสงบสุขใจ ความสมดุล และความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้คุณมีความตั้งใจจริง และเปิดใจรับความดีงามในชีวิต เมื่อคุณทำเช่นนั้น สิ่งดีๆจะมาหาคุณอย่างไม่ขาดสาย คุณจะพบว่าความพยายามที่ผ่านมาเริ่มส่งผล ความสัมพันธ์ที่คุณใส่ใจเริ่มผลิดอกออกผล และสิ่งที่คุณเคยฝันถึงจะเริ่มใกล้ตัวมากขึ้นทุกวันสำหรับชาวราศีมีนที่มีหัวใจเมตตา การให้และการแบ่งปันจะช่วยเสริมสร้างพลังงานดีๆ ให้คุณอีกมาก เมื่อคุณช่วยเหลือผู้อื่น และกระทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะตอบแทนคุณด้วยความโชคดีที่คุณคาดไม่ถึง บางครั้งอาจมาในรูปแบบของเงินรางวัล โอกาสใหม่ๆ หรือการสนับสนุนจากผู้ที่มีอิทธิพล ชีวิตของคุณจะราบรื่นขึ้นเรื่อยๆ และคุณจะสามารถเก็บเกี่ยวผลลัพธ์แห่งความสำเร็จได้อย่างเต็มที่ ในเดือนนี้การเชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์จะเป็นสิ่งสำคัญมาก ลองใช้เวลาเงียบๆสักวันละเล็กน้อย นั่งสมาธิหรือสวดมนต์เพื่อเปิดรับคำแนะนำจากจักรวาล พลังงานดีๆ จะนำคุณไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องและปลอดภัย สิ่งที่คุณเคยกังวลจะเริ่มคลี่คลาย และคุณจะเห็นหนทางใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ไม่เพียงแค่เรื่องความโชคดีและโชคลาภเท่านั้น ชาวราศีมีนยังมีโอกาสที่จะพบความรักและความสัมพันธ์ที่มั่นคงในเดือนนี้ ความสัมพันธ์เก่าที่เคยตึงเครียดอาจคลี่คลายลง ความเข้าใจและความเมตตาจะนำมาซึ่งความอบอุ่นและความสมดุลในใจคุณ และสำหรับผู้ที่โสด โอกาสพบรักครั้งสำคัญก็อาจเกิดขึ้นจากการตัดสินใจที่กล้าหาญหรือการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวคุณ คุณไม่ได้เดินเพียงลำพัง พลังงานจากจักรวาลกำลังช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ ขอเพียงคุณเชื่อมั่นและเปิดใจรับ เมื่อคุณทำเช่นนั้น ทุกความปรารถนา ทุกความพยายาม และทุกความดีที่คุณกระทำจะถูกสะท้อนกลับมาเป็นโชคลาภและความสุขอย่างเต็มที่ ในเดือนนี้การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และปล่อยวางสิ่งเก่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเปิดประตูแห่งโอกาสให้คุณอย่างเต็มที่ คุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคงและความสงบในใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงานหรือความสัมพันธ์ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง และคุณจะมีความพร้อมที่จะรับมันอย่างเต็มที่ อย่าลืมติดตามช่องของเราอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรับคำทำนายและคำแนะนำดีๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างโชคลาภและความสำเร็จให้กับชีวิตของคุณ และหากคุณรู้สึกว่าจิตใจคุณเต็มไปด้วยความเมตตา และอยากช่วยเหลือผู้อื่น อย่าลืมกด Super Thanks หรือกดตะกร้าร้านค้า เพื่อร่วมทำบุญและเสริมสร้างพลังงานดีๆ ให้กับตัวคุณเองและโลกใบนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเฝ้ามองและคอยชี้ทางให้คุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นทางการเงิน ความรักหรือความสำเร็จในชีวิต ขอให้คุณเปิดใจรับคำแนะนำเหล่านั้น เชื่อมั่นในพลังของจักรวาล และเตรียมตัวรับโชคลาภครั้งใหญ่ที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณ ทุกการกระทำที่ดี ทุกความตั้งใจที่จริงใจ และทุกความพยายามที่ทุ่มเท จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขอย่างแท้จริง ชาวราศีมีนทุกท่าน เดือนพฤศจิกายนนี้เต็มไปด้วยโอกาสและพลังงานดีๆ พลังงานจากจักรวาลกำลังชี้ทางให้คุณไปสู่ความสำเร็จและโชคลาภครั้งใหญ่ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เปิดใจรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและความสุขที่แท้จริง
ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ เป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลง และความท้าทายเข้ามาในชีวิตอย่างมาก ในขณะเดียวกัน ก็เป็นปีที่เปิดโอกาสให้คุณได้พัฒนาตัวเอง และสร้างความมั่นคงในหลาย ๆ ด้าน ดวงชะตานี้จะสะท้อนภาพรวมทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพอย่างละเอียด เพื่อให้คุณสามารถเตรียมตัวรับมือ และใช้โอกาสได้อย่างเต็มที่ ในเรื่องของการงาน ปีนี้มีโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ หรือเปลี่ยนแปลงทิศทางการทำงาน หากคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนอาชีพหรือขยับขยายธุรกิจ ปีนี้เหมาะมากที่จะลงมือทำ แต่จะต้องใช้ความรอบคอบและอดทนสูง เพราะอุปสรรคและความท้าทายจะมีเข้ามาบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา อาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่าย หากคุณมีเป้าหมายชัดเจน และพยายามแก้ไขอย่างมีสติ จะช่วยให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี นอกจากนี้ ปีนี้ยังเหมาะสำหรับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือเข้าอบรมพัฒนาศักยภาพตัวเอง เพราะจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว ด้านการเงิน ปี 2568 จะมีทั้งรายรับที่เพิ่มขึ้นจากความพยายามและโอกาสที่เข้ามา แต่ก็ควรระวังเรื่องรายจ่ายที่ไม่คาดคิด อาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพหรือครอบครัวเข้ามารบกวน การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ และหากคุณมีโครงการลงทุนต่างๆ ควรศึกษาข้อมูลให้ดี ไม่ควรรีบตัดสินใจ เพราะอาจทำให้เกิดความเสี่ยงสูงได้ การออมเงินอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงและพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ในด้านความรัก ปีนี้ความสัมพันธ์จะมีความลึกซึ้งและจริงจังมากขึ้นสำหรับคนที่มีคู่ แต่ก็อาจมีความเข้าใจผิด หรือความเครียดในเรื่องของการสื่อสารระหว่างกัน การเปิดใจและพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น สำหรับคนโสด มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจจากการเข้าสังคมหรือกิจกรรมกลุ่ม แต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักและอย่าใจร้อน เพราะความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาและความเข้าใจมากกว่าความรู้สึกชั่วคราว สุขภาพในปีนี้ควรดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องของระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ หรือความเครียดสะสม การพักผ่อนให้เพียงพอและการออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยให้คุณมีพลังและสุขภาพที่ดีขึ้น นอกจากนี้ควรระวังเรื่องอาหารการกิน เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และหลีกเลี่ยงความเครียดที่อาจทำให้สุขภาพย่ำแย่ โดยรวมแล้วปี 2568 สำหรับคนลัคนาราศีมีน เป็นปีที่ต้องใช้สติปัญญาและความอดทนในการจัดการกับเรื่องต่างๆ แต่ก็เป็นปีที่เปิดโอกาสให้คุณได้เติบโตทั้งในเรื่องของตัวเอง และความสัมพันธ์กับผู้อื่น การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการวางแผนอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณก้าวผ่านความท้าทายไปได้อย่างมั่นคง และประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยพลังบวก โชคลาภและความสุขที่ยั่งยืนสำหรับคุณตลอดทั้งปี
ดวงการงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีน ในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2568 นี้ มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนและท้าทายเป็นอย่างมาก เริ่มต้นปีด้วยความรู้สึกที่พร้อมจะลุย และมุ่งมั่นในการทำงาน แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการวางแผนและการจัดการกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด บางครั้งอาจรู้สึกว่าภาระหน้าที่หนักหน่วงกว่าปกติ แต่หากคุณมีความอดทนและสามารถปรับตัวได้ดี จะสามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างแข็งแกร่ง ในช่วงต้นปีมีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่หรือโปรเจกต์ที่ท้าทายเข้ามา ซึ่งจะเป็นโอกาสดีสำหรับการแสดงศักยภาพ และความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่การทำงานร่วมกับทีมอาจมีความขัดแย้งเล็กน้อย จากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือความคาดหวังที่แตกต่างกัน ดังนั้น การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา รวมถึงการสื่อสารอย่างเปิดใจและตรงไปตรงมา จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้การทำงานราบรื่นและประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงต้นปีนี้จะมีสัญญาณบ่งบอกถึงโอกาสที่น่าสนใจเข้ามา อาจเป็นการติดต่อจากนายจ้างใหม่ หรือการเปิดรับสมัครงานในสายงานที่คุณสนใจ แต่ควรพิจารณาให้รอบคอบ ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจโดยขาดข้อมูล เพราะอาจพบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม หรือขาดความมั่นคงในระยะยาว ส่วนดวงการเงินในช่วงต้นปี 2568 ของคนลัคนาราศีมีนนั้น มีแนวโน้มที่ดีในการรับรายได้เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะรายได้ที่มาจากงานเสริม หรือการลงทุนที่คุณได้เตรียมตัวไว้ก่อนหน้า จะเห็นผลตอบแทนชัดเจนขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ซึ่งอาจเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เช่นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพหรือครอบครัว ทำให้ต้องบริหารจัดการเงินอย่างรัดกุม และมีการวางแผนล่วงหน้า นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเจรจาทางธุรกิจ หรือการขอสินเชื่อเพื่อขยายกิจการ หากคุณมีความพร้อมและแผนธุรกิจที่ชัดเจน การติดต่อประสานงานกับธนาคารหรือแหล่งเงินทุน จะช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ แต่อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้ เพื่อรักษาความมั่นคงทางการเงินไว้ให้ดีที่สุด สรุปโดยรวมดวงการงานและการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในต้นปี 2568 นี้ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความรอบคอบและความอดทนสูง มีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้แสดงศักยภาพ และขยายฐานรายได้ แต่ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ในการทำงาน และการบริหารการเงินอย่างรัดกุม เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่ไม่คาดคิด ขอให้คุณใช้สติและความตั้งใจในการทำงานและการจัดการเงิน จะช่วยให้ผ่านต้นปีนี้ไปได้ด้วยความสำเร็จ และมั่นคงอย่างที่หวังไว้
ดวงความรักและดวงสุขภาพของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนในปีพุทธศักราช 2568 นี้ เป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้ที่ลึกซึ้ง ปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนความรู้สึกของตัวเองอย่างจริงจัง และใช้หัวใจผสมผสานกับเหตุผล เพื่อจัดการกับความสัมพันธ์ทั้งกับคนรักและคนรอบข้าง ในขณะเดียวกัน สุขภาพของคุณก็ต้องได้รับความใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะอิทธิพลของดาวที่เคลื่อนผ่านลัคนามีนนั้น จะส่งผลทั้งด้านอารมณ์ และระบบร่างกายอย่างชัดเจน ในด้านของความรัก ปีนี้เป็นปีแห่งการปรับสมดุลอย่างแท้จริงสำหรับผู้ที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้ว ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงที่ต้องใช้ความเข้าใจมากขึ้น คุณอาจเผชิญกับปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดจากความไม่เข้าใจกัน หรืออารมณ์ที่แปรปรวนของทั้งสองฝ่าย ซึ่งเป็นผลมาจากแรงกดดันทางด้านการงาน หรือภาระชีวิตประจำวันที่มากขึ้น อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่สัญญาณของความล่มสลาย แต่กลับเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น หากคุณเลือกที่จะใช้ใจฟังอีกฝ่าย เปิดใจพูดคุยอย่างจริงใจ จะสามารถเปลี่ยนความสั่นคลอนให้กลายเป็นความมั่นคงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม บางคู่ ความรักอาจพัฒนาไปสู่การวางแผนสร้างอนาคตร่วมกัน เช่น การแต่งงาน การวางแผนครอบครัว หรือการร่วมลงทุนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งร่วมกัน ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นบทพิสูจน์ของความอดทน ความไว้ใจ และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน หากคุณผ่านบททดสอบเหล่านี้ไปได้ ความรักของคุณจะยิ่งมั่นคงและแน่นแฟ้นในระยะยาว สำหรับคนโสด ปีนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพบเจอคนใหม่ๆ โดยเฉพาะจากกิจกรรมที่คุณเข้าร่วมโดยบังเอิญ เช่น การเข้าคอร์สเรียน การทำงานกลุ่ม การเดินทาง หรือการเชื่อมโยงผ่านเพื่อนฝูง ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้อาจเริ่มต้นจากมิตรภาพก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาไปสู่ความรู้สึกรักอย่างลึกซึ้ง แต่คุณควรใช้เวลาในการเรียนรู้ความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายอย่างแท้จริง อย่าเร่งรีบตัดสินใจ เพราะความรักที่รีบร้อนในปีนี้อาจนำมาซึ่งความสับสน หรือความเสียใจในภายหลัง ในด้านของสุขภาพ คนลัคนาราศีมีนในปีนี้จะต้องให้ความสำคัญทั้งกับร่างกายและจิตใจเป็นพิเศษ เนื่องจากดาวบางดวงส่งผลกระทบต่อระบบน้ำในร่างกาย ภูมิคุ้มกัน และระบบประสาท ส่งผลให้คุณมีแนวโน้มที่จะเกิดความอ่อนเพลีย อ่อนล้าง่าย หรือมีอาการป่วยแบบเรื้อรังจากความเครียด ความกังวลใจ หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ คุณควรใส่ใจเรื่องของการนอนหลับให้มากขึ้น พยายามหลีกเลี่ยงการนอนดึกติดต่อกันหลายวัน และควรหาเวลาออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องออกแรงมาก เพียงแค่การเดินเบาๆ โยคะ หรืองานอดิเรกที่ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวก็เพียงพอแล้ว นอกจากนี้ระบบย่อยอาหารและตับอ่อนก็เป็นจุดที่ควรเฝ้าระวัง อาหารการกินควรหลีกเลี่ยงของมัน ของหวาน หรืออาหารที่ไม่สดใหม่ เพราะจะทำให้เกิดอาการไม่สบาย หรือท้องอืดบ่อยได้ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในปีนี้คือสุขภาพจิต เพราะลัคนาราศีมีนเป็นราศีที่มีความอ่อนไหวต่ออารมณ์และพลังงานรอบตัว หากคุณรับพลังลบเข้ามาโดยไม่รู้ตัวบ่อยๆ จะทำให้คุณเหนื่อยใจง่าย และรู้สึกว่าชีวิตติดขัด ควรหาเวลาทำสมาธิ สวดมนต์ หรือพักผ่อนกับธรรมชาติบ้าง เพื่อให้จิตใจสงบ และสามารถรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้อย่างมีสติและปัญญา โดยสรุป ดวงความรักและสุขภาพของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีน ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ เป็นปีที่เน้นเรื่องของการปรับสมดุลทั้งภายในและภายนอก ความรักจะต้องอาศัยความเข้าใจและการเติบโตไปพร้อมกัน ส่วนสุขภาพต้องใส่ใจทั้งด้านกายและใจเป็นพิเศษ อย่ามองข้ามสัญญาณเล็กๆที่ร่างกายส่งมา เพราะถ้าคุณดูแลตัวเองดีทั้งภายในและภายนอก ปีนี้จะเป็นปีที่คุณแข็งแรงขึ้น มีความสุขมากขึ้น และมีพลังใจที่จะเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่มั่นคงกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
เคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในปีพุทธศักราช 2568 นี้ คือแนวทางในการสร้างพลังชีวิต เสริมความมั่นคง และเปิดทางให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะในปีที่มีทั้งโอกาสและความเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันเข้ามา ลัคนาราศีมีน เป็นราศีแห่งความฝัน ความเมตตา และจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง แต่บางครั้งความอ่อนไหวและการคิดมากเกินไป กลับกลายเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางความก้าวหน้า ดังนั้น การเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนานี้ จึงต้องเน้นไปที่การปรับสมดุลภายในใจ การสร้างความมั่นคงในชีวิต และการเชื่อมต่อกับพลังแห่งบุญกุศลที่สะสมไว้จากอดีต สิ่งสำคัญที่สุดในการเสริมดวงของชาวลัคนาราศีมีนในปีนี้ คือการมีสติและรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง เพราะปีนี้อิทธิพลของดาวบางดวงอาจทำให้เกิดความลังเล ความไม่มั่นใจ หรือรู้สึกสับสนในบางช่วงเวลา
การฝึกจิตให้ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวต่อเสียงรอบข้าง หรือความเห็นของผู้อื่น จะช่วยคุณตัดสินใจได้ดีขึ้น และเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง การปฏิบัติสมาธิหรือสวดมนต์เป็นประจำ โดยเฉพาะในช่วงเช้าหรือก่อนนอน จะช่วยคลายความฟุ้งซ่านในใจ และเปิดทางให้จิตใต้สำนึกทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในปี 2568 นี้ ควรเน้นการทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่นการถวายเครื่องกรองน้ำให้วัด การบริจาคน้ำดื่ม การปล่อยปลาคืนสู่แม่น้ำหรือทะเล หรือการทำบุญกับสถานที่ที่ดูแลสัตว์น้ำ เพราะน้ำเป็นธาตุประจำของราศีมีน ซึ่งเป็นธาตุที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความเมตตา และความลื่นไหล เมื่อคุณทำบุญเกี่ยวกับน้ำ จะเป็นการเสริมความเย็นให้จิตใจ และเปิดทางให้พลังแห่งเมตตากลับคืนมาในชีวิตมากขึ้น นอกจากนี้ การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิม หรือพระแม่ธรณี ก็จะส่งเสริมพลังของราศีมีนอย่างดีเยี่ยม พระลัคนาราศีมีนมีความเกี่ยวข้องกับพลังแห่งการช่วยเหลือ และการเสียสละ การกราบไหว้ด้วยจิตศรัทธา พร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีปัญญาในการดำเนินชีวิต และมีความสงบทางใจ จะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยความเบาสบาย การดูแลสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในบ้าน ก็ถือเป็นหนึ่งในเคล็ดลับการเสริมดวงที่ควรให้ความสำคัญ ควรหมั่นทำความสะอาดบ้านให้โล่ง ปราศจากของเสีย หรือของที่ไม่ได้ใช้งาน เพราะพลังงานที่นิ่งและอับเฉา จะส่งผลต่อจิตใจของผู้ที่อยู่ในบ้าน โดยเฉพาะคนลัคนาราศีมีน ที่ไวต่อพลังงานรอบตัว ควรนำต้นไม้หรือแจกันดอกไม้ มาวางไว้บริเวณห้องรับแขก หรือโต๊ะทำงาน เพื่อเสริมพลังแห่งความสดชื่น และเปิดรับพลังงานดีเข้ามาในชีวิต อีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญ คือการใช้พลังแห่งสีเพื่อเสริมพลังชีวิต ในปี 2568 นี้ สีที่ช่วยเสริมดวงชะตาของคนลัคนาราศีมีน คือสีฟ้า สีเขียวอ่อน และสีม่วงอ่อน ซึ่งเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ ความสงบ และจิตวิญญาณ สามารถใช้ในเสื้อผ้า ของใช้ประจำวัน หรือการตกแต่งบ้านเพื่อเพิ่มความสงบในใจ และดึงดูดพลังดีเข้าสู่ชีวิต การใช้คำพูดและเจตนาเชิงบวก ก็เป็นอีกหนึ่งพลังเสริมดวงที่ทรงพลังมาก ชาวลัคนาราศีมีน ควรระวังคำพูดของตัวเองให้มาก เพราะคำพูดที่ออกมาจากใจที่สั่นไหว มักจะนำไปสู่ความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งโดยไม่ตั้งใจ
การฝึกพูดด้วยความรัก เมตตาและความเข้าใจ จะทำให้คนรอบข้างรับรู้ถึงพลังดีจากตัวคุณ และจะมีคนยื่นมือช่วยเหลือในเวลาที่คุณต้องการ โดยไม่ต้องเอ่ยปาก โดยสรุป เคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีน ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ คือการหันกลับมาเชื่อมโยงกับพลังภายในตัวเองอย่างลึกซึ้ง ผ่านการทำสมาธิ การทำบุญเกี่ยวกับน้ำ การไหว้พระโพธิสัตว์ การดูแลบ้านและสุขภาพ การใช้พลังสีและพลังคำพูดเชิงบวก รวมไปถึงการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เพื่อให้จิตใจของคุณสงบ เบิกบาน และพร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังเดินเข้ามาในปีแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตนี้อย่างงดงามและมั่นคง ขอให้คนลัคนาราศีมีนมีปัญญาเฉียบแหลม มองเห็นโอกาสแม้ในเวลาที่คนอื่นมองไม่เห็น รู้จักเลือกเส้นทางการเงินที่ปลอดภัยและมั่งคั่ง สร้างรากฐานการเงินที่แข็งแกร่ง ดั่งขุนเขา ขอให้หนี้สินทั้งหลายที่อาจมีอยู่ ค่อยๆคลี่คลายและหมดสิ้นไปโดยเร็ว ถูกแทนที่ด้วยทรัพย์สิน เงินออม ทองคำ และอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่มพูนขึ้นอย่างมั่นคง ขอให้ปีพุทธศักราช 2568 นี้ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนจากชีวิตที่เคยเหนื่อยยาก กลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนจากความขัดสนเป็นความพอเพียง และเปลี่ยนจากความธรรมดาไปสู่ความเป็นเศรษฐีผู้มีเมตตาและบารมีสูงส่ง ขอให้ท่านใช้ทรัพย์ที่ได้รับด้วยความดีงาม ช่วยเหลือคนรอบข้าง แบ่งปันในสิ่งที่ควร เพื่อเสริมบุญให้มากขึ้น และรักษาความมั่งคั่งไว้ได้อย่างยั่งยืน ขอให้พรทั้งปวงที่เอ่ยมา ส่งผลให้ชีวิตของท่านผู้เกิดในลัคนาราศีมีน เป็นไปด้วยความสุข ความสำเร็จ ความสงบร่มเย็น และความมั่งมีสีสุข ร่ำรวยจนล้นมือ เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เหลือแจก เหลือแบ่งปัน และขอให้ความมั่งคั่งนี้อยู่กับท่านอย่างยาวนานตลอดทั้งปี 2568 และตลอดไปทุกภพทุกชาติเทอญ